บ่ต้องจิ้มเลยพี่น้องเบิ่ง สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับผมบ่าวหน่อยหลอยกินครับพี่น้อง มื้อนี้มากินหยังน้องนิด ฮะ เป็นเมนูอัน ปากหนามครับ ตุ๋นปากหนามพี่น้อง มาครับ พี่น้องมาแซ่บๆนำกัน ก่อนสิลงมือกินเนาะ อีหนูก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ
บ่าวหน่อยหลอยกิน
ด้วยนะครับ และก็น้องนิสุ และก็น้องนาบาด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆ ด้วยครับพี่น้อง สำหรับการติดตามและก็การรับชมนะครับ เอาลงมือเลย คำแรกแหกหมานพี่น้องเนี่ยเบิ่ง ปากหนามตุ๋นพริกแกง เจียว ฝนตกเช้าใหม่ๆ เสียงเขียดก็ฮ้องเนาะ อยู่ท่งอยู่ท่า พี่น้องก็สิว่าอยู่ท่งอยู่ท่าจั่งใด๋ เพิ่นสิว่าเนาะ ก็คือ เป็นอัน เอากิน หนูกิน
พ่อครับ เอาน้ำจิ้มมาให้หน่อย
เอาหยังครับ เอาน้องนาวาสวัสดีอย่างน่ะ เอาหยังก่อน
น้ำจิ้ม
ฮะ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม มา น้ำจิ้มมีแบบ น้ำจิ้มอัน น้ำจิ้มหยังเกาะอีหนู
ปลาหมึก
น้ำจิ้มปลาหมึก แล้วก็น้ำจิ้มแจ่ว ตัวนี้เป็นสูตรที่ทำเอง ตัวนี้คือซื้อเพิ่นมา บ่ต้องจิ้มเลยพี่น้องเบิ่ง ผักใช่ไหมครับ น้องนาวากินผักกับช่วงนี้ แซ่บบ่ เอาบ่ครับตัวนี้ น้องนาวาแซ่บผักหยังก่อนเนี่ย ผักสลัดครับพี่น้อง น้องนาวาเพิ่งเคยกินแล้วก็แซ่บหลายกับผักสลัด ยังมีอยู่เลยครับ เอาบ่ มื้อนี้ได้บรรยากาศที่ หันใส่หยังก่อนน้องนิสุ ใส่ครัวเนาะนะครับ ครัวที่ทำกับข้าว ฝนตกพายุ อันบัวลอยเข้ามา เลยมันเป็นชื้นๆ มาพี่น้องเอาต่อ เมนูหยังก็ อึบปากหนาม กับบรรยากาศค่ำๆ เบิ่งน้องนาวาพี่น้อง
น้ำตาแตก
น้ำตาแตก น้ำตาแตก แต่ว่าก็แซ่บ แต่ว่าผักนี่แซ่บเลย ผักมันสิกรอบ
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
มันถือว่าไปแล้วพี่น้องเอ้ย น้องอีหนู แซ่บบ่
แซ่บ แต่เผ็ดแน่
แซ่บ แล้วก็เผ็ด
เข้ากันเลย เป็นโคตรแซ่บ
เป็นเมนูที่ว่ามากินดึกๆ นะครับพี่น้อง มากินดึกๆ แล้วก็น้องเนยก็อิ่มไปแล้ว ก็บ่ได้มากินนำ ถ้าพี่น้องถามหาน้องเนยในคลิปนี้ก็ น้องเนยอิ่มแล้ว <laughs> น้องเนยอิ่มแล้ว เอาครับพี่น้อง น้องนาวาไปแล้ว สายโอน อิ่มแล้ว สั่นไปแล้ว จวดจาดเลย เบิ่งน้ำ อร่อยไหม แซ่บ ปากหนามตุ๋นพริกแกง เผ็ดบ่
เผ็ด
จวดจ้าดคักเนาะ
แซ่บ
เอาเนาะอีหนูเนาะ เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เอามาฝากพี่ตอนน้อง พอหอมปากหอมคอกัน อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมบ่าวน้อยหลอยกิน แล้วก็น้อง
นิส
เนย น้องนิสุ แล้วก็น้องนาวาด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับพี่น้อง สำหรับการติดตามและการรับชมนะครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย แซ่บ แล้วก็เผ็ด